สวัสดีจ้า ยายไหมกำลังพับเสื้อกันหนาวจ้ะพี่น้องจ๋า ยายไหมว่าจะเอาไปให้คุณตาที่ตลาดนะจ้าจำคุณตาได้ใช่ไหมคะ คือ เป็นเสื้อของไอ้บุญเถิงนะจ้าเสื้อกันหนาว เสื้อตัวนี้แกไม่ค่อยได้ใส่นะจ้าจริงๆแกมีอยู่ประมาณสักสี่ถึงห้าตัวจ้าแต่ถ้าใส่จริงๆก็มีอยู่ประมาณสองตัว <laughs> แกจะใส่สลับกันไปมาเหมือนของยายไหมเลยจ้าถ้าชอบตัวไหนก็ใส่ตัวนั้น นี่จ้ายายไหมว่ามันใหม่ๆอยู่นะแกไม่ค่อยได้ใส่แล้วมันอุ่นดีด้วยจ้าอย่างหนาเลย คิดว่าจะไปฝากคุณตานะจ้าเผื่อคุณตาเอาไปใส่ถ้าไม่เอาก็ไม่เป็นไรจ้าเดี๋ยวยายไหมจะลองดูนะวันเสาร์นี้นะ พี่น้องจ๋า ฝรั่งบางท่านใส่เสื้อมือสองนะคะที่ฝรั่งเศสอ่ะมีตลาดนัดมือสองด้วยจ้าขายเสื้อผ้าเก่าขายเสื้อกันหนาวขายรองเท้าขายถ้วยขายชามอย่างนี้นะจ้า ฝรั่งหลายท่านก็ซื้อของไว้มือสองไปใช้เหมือนกันจ้ะพี่น้องจ๋าเพราะว่าที่ฝรั่งเศสน่ะเสื้อกันหนาวเนี่ยแพงจ้ะตัวละหลายพันบาท ถ้าเป็นเสื้อกันหนาวแบบอย่างหนาอย่างดีก็แพงจ้ะ อันนี้ตัวที่สองเป็นสีขาวจ้ะแต่ว่าตัวเนี้ย ก็สวยดีอยู่จ้ะพี่น้องจ๋าใส่ไปเล่นสกีนะจ้ะแต่ว่ามันหนักตัวนี้มันหนักจ้ะ หอมยายไหมซักแล้วจ้ะ <laughs> ซักหมดละซักหมดเรียบร้อยแล้วจ้ะแต่ว่ามันหนักแต่ว่าคุณตาแกเป็นคนผอมนะจ๊ะเราคิดว่าแกจะรับน้ำหนักเสื้อไม่ไหวก็เลยเดี๋ยวเสื้อตัวนี้เอายังไม่เอาให้หรอกจ้ะ มันหนัก ส่วนนี้ยายไหมก็ซักเรียบร้อยแล้วจ้ะ เสื้อไอ้บุญเถิงแกไม่ค่อยได้ใส่หรอกจ้ะพี่น้องจ๋า อันนี้เป็นชุดกีฬาของแก ยังใหม่ๆอยู่เลย เผื่อคุณตาเอาไปใส่นะจ๊ะพี่น้องจ๋า แต่ก่อนนะยายไหมก็เคยซื้อเสื้อผ้ามือสองมาใส่นะคะตอนมาอยู่ฝรั่งเศสใหม่ๆ <laughs> เดี๋ยวเดือนมีนาถ้าเกิดว่าไม่มีโรคโควิดไม่มีอะไรนะจ๊ะคิดว่าคงจะมีตลาดเสื้อผ้ามือสองเดี๋ยวยายไหมจะพาไปเดินเล่นจ้ะ นี่จ้ะ สวยอยู่แกใส่แป๊บแป๊บเดียวนะจ๊ะ ถ้าคุณตาใส่ก็ดีใจกับคุณตาด้วยจ้ะ คุณตาก็คงจะแบบว่าอยู่คนเดียวนะจ๊ะพี่น้องจ๋าใช้ชีวิตแบบสบายๆเพราะว่าไม่มีลูกไม่มีเต้านะจ๊ะก็เลยแบบว่า เออใส่ยังไงก็ใส่ไปอะไรอย่างเงี้ยจ้ะเผื่อคุณตาชอบเนาะเผื่อคุณตาชอบจะได้เอาเปลี่ยนเสื้อตัวนี้มั่งอะไรอย่างเงี้ย เผื่อแกชอบนะจ๊ะไม่ชอบก็ไม่เป็นไร <laughs> แต่เบาตัวนี้เบากว่าตัวนั้น นี่จ้ะ